หา เออ ปล่อยเลยหน้าห้องไหน อ๋อ เอาเลย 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 เอาเลยเอาเลย อยู่แต่อยู่ข้างบน เดี๋ยวลงมา แต่งตัวเดี๋ยววันนี้ถ่ายคลิปอะไรอย่างเงี้ยมาสิ ไอ้บ้า อ๋อ รีย้ายของอยู่ละ ย้ายของไปไว้หน้าประตูอะไรไม่รู้อีกละ
ก็ที่เพิ่งบอกนะจากระเบียง
ย้ายอีก
ย้ายไปไหน
อ๋อระเบียงเออใช่ระเบียง
ย้ายจากระเบียงนั่นแหละ เด็กน้อยย้ายไปนั้นน่ะ
กระจกไปไหนเนี่ยพี่จุก
ต้องพับอยู่ มันน้อยฝุ่นน้ำวานยังไงมันจืดน่ะบอก
โอ้โหฟ้องกันเก่งมากปวดหัว ฟ้องกันไม่หยุดไม่หย่อน
ไปเอาเสื้อ ครับ
มีใครจะฟ้องอะไรอีกไหมคะ
ไอคิวเดี๋ยวหาเสื้อให้นะแป๊บนึง
โอเค ทำยังไงอ่ะหรือว่าถามหนุ่ยพี่จุ๋มถามตัวนี้กลับวันไหนโต้กับเสือ บอกว่าจะทำคลิป ชุดไทยอุ้ย อันนี้ไม่ดีเลยแห้งมาก หน้าแห้งจากหน้าชุ่มชื้นหน้าแห้งแบบ แห้ง หน้าไม่ชุ่มชื้นอีกต่อไปหน้าแห้งสเปรย์น้ำแร่หนูไปไหนอะที่มันอยู่บนโต๊ะเนี้ยเมื่อวาน
ถามว่า
นี่หรอ
ตัวกลับมาวันไหนนะ
โต๊ะกับเสือ
25 เหรอ
อยากทำ
24
ว่าจะทำคลิปชุดไทยอ่ะ
คุณหมุมว่าจะทำคลิปชุดไทย25
กลับวันไหนสรุป
ได้ใช่ไหม
ว่างวันไหน ละเมิดอะไร
25ค่ะ โอเคโอเค25นะ
ไม่นั่ง
25เอาเปล่า
เดี๋ยวบอกได้ไหมเดี๋ยวต้องตัวพอรู้ขอคุยหน่อย
อ่ะ
ตัวยุ่งอยู่ปะเนี่ย
ไม่น่าจะยุ่งอ่ะ
ยุ่งอยู่ปะเนี่ยตัว
ถ้ายุ่งไม่รับหรอกตัวนะเลย
ฮะ ถ้าสมมติเธอไปตามหาชุดไทยแถวบ้านไอพีได้เนาะที่เขาถ่ายกันอะ
รับเพื่อนเข้ามา
แล้วเราก็ไปถ่ายตรงนั้นแต่ว่าต้องหาธงป่ะหาที่ไหนอะซื้อ สำเพ็ง เธอไม่เคยเห็นคลิปหรอชุดไทยอะ
ที่เขาขีดแล้วก็ปึ๊บไง
ที่เขาขีดแล้วก็เปลี่ยนเป็นแต่งตัวชุดไทยอะ
แล้วก็ไปอยู่วัดนะ แล้วก็ตัดภาพไปอยู่วัดน่ะ
ถ่ายกันเองได้ไหม
ง่าย
ไม่รู้
ถ้าไม่โทรศัพท์ถ่ายก็ได้
เสือทำได้ฉันรู้ ถามไม่เสือเลยถ้าทายก็25ทำกัน หาชุดด้วยตัวทำได้ถ้าไม่ได้ก็จะเอา ไม่ได้ก็จะเอา
จันหนุ่ยเหรอ
จันหนุ่ยให้หนุ่ยมีงานเอาไปทำเลี้ยงลูก แต่จริงๆเรียกหนุ่ยมาก็ได้นะ
ใช่ไหมมันจะได้ง่ายเนาะมันจะได้ไม่ต้องมาหนีบหนุ่ย
อ่ะเดี๋ยวดูก่อน ทำได้ไหมเนี่ยลองถามเสือก่อน ไม่ถ้าพวกเธอชุดไม่ไปหาตรงนั้นที่มันเช่าได้ไง โอเคโอเค ได้ยินเสือกินข้าว มีความสุขสินะไม่ได้อยู่กับบุ๋มอะเสือ
บางคนก็คิดถึงใช่ไหม
ปากบอกว่ารัก ปากบอกว่าคิดถึง เขาไม่รักเราแล้ว ไอคิวไม่มาคิวมาทุกวันเลย บุตรที่ขับวันนี้ไปเจอด้วยนะคะ
วันนี้20เท่าไหร่นะ23ป่ะ
วิหนูว่า ไม่ลดเลยอ่ะ
หน้าเหรอ
ผิวไม่ลดเลยเนี่ย
ที่เสีย ที่อันพนาเนี่ยมัน เป็น สี ก็สั้นแค่ให้เสียสีสัตว์สีขาวเจ็บ
สบู่หมดจัดโปรหน่อย เฮ้ย คัน
ให้มีท่านให้มี
มีอยู่บ่ อีกสิบกว่าหน่วยบ่กัน
คิวมาปะเนี่ย ทำแบบในคลิปเนี่ยปั๊บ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 
ทางบ้านซากุระ
คิดถึงกอบอแม่ หนูก็อยู่แม่ไม่อยู่เอง หนูยังอยู่ในโลกออนไลน์ทุกวันนะ
เรียบร้อย
ข้าวเปปเปอร์หนูสั่งมานี่เราแบ่งกันนะเพราะมันใหญ่มาก
อยู่ในนั้น
มันมีอันนึงใหญ่มากอันหมูอ่ะเพราะว่ากินไม่หมดหรอก ก็เลยสั่งมาชุดอันเดียว
สองอันหนึ่งกล่อง
สองอันอีกอันหนึ่งของพี่พีไง
กินข้าวไปแล้ว เลยเราไปกิน เราซื้ออกไก่มากินแต่ไว้กินตอนเย็นนะ แล้วก็ต้มไข่ มีปะ
ไม่
ต้มไข่กินตอนเย็น
ตามกอปอมานานจนตามแม่ลีด้วยอีกคนนึง เอ็นดูแม่หนูด้วยนะคะแม่หนูสลวนไปงั้นแหละ แม่หนูก็จะสลวนหนูก็สลวน สลวนตามแม่สุดๆดูนางให้ดูแม่แต่ขอไม่เป็นเท่าแม่ได้ไหม
ไปหาว่าเขาสะดวกนะ
แต่เขาว่าอีกเหรอ แม่เลิศแม่คือที่สุด แม่คือมนุษย์แม่ที่เหนือแม่ไม่มีใครต้านทานความเลิศของลีได้มันที่สุด
แล้วบางทีผู้หญิงก็ไม่เข้าใจว่าเราแซว
แม่คือที่สุด
ไปก่อนนะ
แม่ลีคือโอเคเลยเลิศ เข้าใจยัง เมื่อกี้ใครจะตัดอย่าตัดไปนะเดี๋ยวมันจะซวยกันไม่รู้ตัว เดี๋ยวมันจะซวยกันเลยตัวฉันอุตส่าห์เพิ่งได้เป็นขึ้นแท่นลูกรักนะช่วงเนี้ย รักลูกรักบุ๋ม นั่นจะได้ขึ้นแท่นลูกรัก ไอ้บิวช่วงนี้ตกกระป๋องนิดนึงทะเลาะกันบ่อย บุ๋มก็ทำตัวนิ่งๆขอบคุณค่ะแป้งนี้ใช่ไหมหนูใช้ตลอดเลย อยู่คนนี้ได้นะ ตัดให้แม่ลีดูแม่เลิศคือแบบ number one คือที่หนึ่งคือแม่ลี ที่สองก็คือแม่ลีที่สามก็คือแม่ลีมันไม่มีใครมาทานได้นึกออกปะมันคือที่สุด คือนับ1 2 3ของประเทศไทยขอยืม คำพูดพี่ฟิล์ม1 2 3ของประเทศไทยคือพี่แม่ลีหมดเลย คือใครก็มาเทียบไม่ได้ รักยังแบบนี้รักยัง ฟินยังลอยยัง คือมันจะมาแบบมีที่สองที่สามที่เป็นชื่ออื่นมันมีไม่ได้มันแบบ1 2 3คือแม่ลีหมดเลยเท่านั้น คือปังขนาดนี้คือแบบสวยขนาดนี้มันจะใครจะต้าน
ไป อย่าพูดไม่ดีเดี๋ยวของกล่องมันจะได้ออกมาต่อ
ฮะ
ของที่กองตรงนั้นเดี๋ยวมันจะได้ออกมานอกบ้าน
เออถ้าพูดไม่ดีเดี๋ยวของมันจะโดนถลายออกมามากกว่านี้นึกออกมาตอนนี้คือของจะโดนออกมานอกบ้านแล้ว คือตอนนี้ไม่งั้นแม่ไม่ <laughs> ปูเจนถ้าผู้ชายปูเจนคืออันดับที่หนึ่ง ลีหนึ่งเจนสองพิษสามอะเอาใหม่1 2 3ของประเทศไทย ของแก้มบุ๋ม1 2 3ของประเทศไทยของแก้มบุ๋มมันจะต้องใครล่ะมันก็ต้อง number one คือแม่ลี number two คือแม่ปูเจนเบอร์สามคือพี่พีท คือมันจะไม่มีใครมาเหนือกว่าไม่ได้เข้าใจปะ คือมันคือที่สุดแล้ว เรียงลำดับจัดลำดับก็คือถูกต้อง แต่ถ้าลำดับน้องรักมันใครมันจะมาเทียบ IQ ได้ IQ คือ number one IQ คือ number one เลย number one น้องรัก number one อันดับหนึ่ง นู่นนู่นนู่นขับรถปอร์เช่มาแล้วพ่อ IQ number one จุ๋ม number two ขวัญจิ number three
มาแล้วเย็นมาแล้วค่ะ
คือถ้าลำดับเพื่อน คือต้องยอมให้ IQ
ผู้ชายมาแล้ว
พี่จุ๋ม number ถ้าเกิดลำดับเพื่อนคือ IQ คือ number one จุ๋มยังชิดลงไป number two เลย
ไอคิวคือ number one
ขวัญจิราคือเบอร์สาม คือมัน number one มันจะเป็นใครไม่ได้ มันจะมาเป็นคนอื่น
ต้องไอคิว
คือมันต้อง IQ มันต้อง IQ
เดี๋ยวไปหาเสื้อให้คิวกับแป๊บนึง
ขวัญจิ number three ก่อน บิวอีก บุ๋มขอลาออกจบ คือคนสำคัญในชีวิตมันเยอะเกินละ ไอคิวร้องไห้เลย ขวัญไม่ต้องติดลำดับ <laughs> เหนื่อยมากชีวิต เจ้าหญิง ทิ้งมันไปหญิงอะ อันนั้นคบเด็กสร้างบ้านหญิงอะ มันสวยไม่ชอบยุ่งกับมัน เราจะไม่คบคนที่สวยกว่าจังเนี่ยปู่ใจพ่อคือ number one แม่ลีคือ number two พี่พีคือ number four เอ้ยพี่พีคือ อะไร ฝุ่นเยอะแล้วทำไงอะคะ
มันไม่กวาดอ่ะ
ไม่ใช่หนูทำไมอะคะเนี่ยก็เพิ่งดูดฝุ่นตรงนี้ไงคะ
โอ้โห
ปู่ใจมาถึงคือบ่นเลย
รองเท้ามีเลย
เข้ามานี่คุณไลฟ์เนี่ย เนี่ยเข้ามาในไลฟ์เร็วพ่อคือ number one แม่ลีคือเบอร์สองพี่พีเบอร์สาม คือที่สุด
ห่างๆกันหน่อยได้ไหม
มันคือที่สุดเลย
ที่สุดของที่สุด แล้วเอากุญแจรถฟอร์ดติดไปอีกโอ้โหอะไรเนี่ยพ่อเป็นคนอะไรเนี่ย
คนงงอะ
เออใช่งงอยู่ พอจะไปเป็นพรีเซนเตอร์ให้โรงพยาบาลอยู่เนี่ย
พี่พีบอกว่าเดี๋ยวเวลามีงานเดี๋ เชิญพ่อแทนดีกว่า
ไม่เป็นพรีเซนเตอร์เรื่องต่อมลูกหมาก
ถามจริง
จริงทำไมอ่ะคุณตูนก็บอกพ่อเอาไหม ไม่เห็นเป็นไรนี่มันเราถือว่ามันเป็นวิทยาทานสำหรับคนมีอายุกันเพราะที่เขาไม่ทำเนี่ยแล้วมันก็จะมีปัญหา ไม่เห็นจะเป็นไรอ่ะ ถูกว่าเราไม่ได้ทำงานเพื่อเงินนะ
จะขายกันแดดเมื่อไหร่คืนนี้เดี๋ยวจัดโปรให้ใน Factory ปะ จบ
โอ้ลืมสวัสดี FC เลยนะ เดี๋ยวนี้ FC จำพ่อไม่ได้แล้วนะ
โมเดลอยู่ไหนนะ
โมเดลไปเรียน
ลาออกได้ละ
เพื่อ
มาทำมาหากินได้ละไม่ต้องเรียนแล้วหนังสือ
ว่าอย่างนั้นนะ นี่กำลังจะซื้อไอ้นั่นใหม่
พี่ว่าพ่อถามสิว่าคิวมาหรือเปล่า
คิวนี่คิวอยู่ไหน
คิวอยู่ในไลฟ์
คิวจะมาเปล่าถ้าคิวมาพ่อจะคอยถ้าคิวไม่มาพ่อไม่คอยนะ ตอบ
คิวมันไม่รู้เรื่องต่อทะเบียนรถอะไรไม่รู้ภาษีรถกับทะเบียนอะไรพออะไรรถไม่รู้
โอ้ยมาเอาตรงนี้ก็ได้ตรงนี้ใกล้ๆเนี่ย
เขาทำเสร็จแล้ว
อ้าว
เสียไป 9,000 เลยเหรอมันแพงขนาดเลยเหรอ
ค่าภาษีรถไง
อ๋อ
รถเขาปีใหม่อยู่ไง
ต่อแล้วเขาบอก
ต่อภาษีแล้วก็พรบสองอย่างแค่นั้นแหละ ประกันภัยก็ แยกเอามันยังไม่หมดหรอกมั้งหรือว่าทำพร้อมกันถ้าทำพร้อมกันมันจะหมดทีเดียวสามอย่าง
ทำเสร็จแล้ว
เหนื่อยว่ะ
ปู่เจนเท่มากเขาบอกนั่งดินั่ง คิวลูกรักพ่อ
นั่ง คิวลูกรัก
พ่อพูดมาลำดับ3ลำดับแรกของชีวิตพ่ออะเบอร์3ใคร
เบอร์สามคือเดี๋ยวก่อนบอกก่อนดิความหมายของอะไร
คือเรียงลำดับมาของหนูคือพ่อเบอร์1แม่เบอร์2พี่พีชเบอร์3
ว่า หมายถึงว่าความรักที่มีต่อกัน
อ่ะพูดมาเร็ว
ลูกสองคนเท่า
ไม่ได้เบอร์3ใครพูดมา
เบอร์สามนี่คือใคร
เบอร์3ให้ใคร
ไม่ใช่เบอร์สามแล้วเบอร์สองไปไหนอ่ะ
เบอร์ ก็เบอร์3ก่อนแล้วค่อยไล่ไป2 1ไง
อ๋อเบอร์สามเหรอมีกี่คน
มี3คนเท่านั้น
สามคนเท่านั้นด้วย
เบอร์3ใครพูดมา
เบอร์สาม
อย่าคิดนานฮะ ลีก็มาว่ะ เบอร์2ใคร
มันก็ดูแลพ่อแล้วตอนนี้
เอาเบอร์2ใครพูดมา
แล้วโมเดลหายไปดี
ก็ถึงเอาลีออกแล้วแหละ
ไม่เอา
เอาเบอร์3ใครพูดมา
เบอร์สามให้โมเดลไปเอ้ยเบอร์สามให้บิวไป
เบอร์2ใคร
เบอร์สองเป็นโมเดลอะ
เบอร์1ใคร
เป็นบุกไป ไว้บังคับ
เอาเลยออก
อ้าว
อ๋อตลก แล้วถ้าเดี๋ยวฟังเดี๋ยวนั่งอย่างเงี้ยนะ
มันรู้อยู่กับใจอยู่มันก็นอนกอดมันก็คือว่ามันเป็นคนเดียวที่นอนกอดปูนทุกวันคนอื่นไม่ได้กอดไง
ตลกอ่ะ
คนอื่นต่างคนต่างไป ไอ้เป็ดทำไมต้องอาบแดดนะอยากเป็นฝรั่งเหรอฮะเป็ด
จริงเขานอนตรงกลางเขามีหมอนของเขาส่วนตั้ว
โอ มากไปแล้วอาบแดดโอ้มันไส้ลุกเลยลุกหนีเอา ลุกทำไมอ่ะ
ไปแล้วไม่อยากคุยด้วยด้วย
เป็นฝรั่งเหรอ
หญิงไง เป็ดมันเกินเรื่องจะตาย
เราวันนี้อะไรที่นี่เหรอ
ไปที่นี่แล้วค่อยกลับบ้านโนน
เป็นวันนี้วันที่3 2นะหรือ3
หมายถึงอะไร
ใครบอกในคิวงานมีไล่3 วันเนี่ย
ฮะ
ใช่เปล่า
ก็วันนี้ล่ะช่วงนั้นแหละไม่รู้เลย
เพราะว่าเดี๋ยวนี้พ่อไม่ได้เช็ค
งานมันเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา
คิวหนูพ่อไม่ได้เช็คที่นี่แล้วเดี๋ยวนี้ไม่ได้เช็คกับข้าวฟ่างแล้วพ่อไปเช็คที่โรงพยาบาล
อ๋อเหลือจะเชื่อ
เพราะว่าคิวหนูก็พี่พีทอยู่คิวอยู่ที่โรงพยาบาล
จ้า แล้วหนูเจอพี่ตูนหนูบอกว่าสวัสดีครับเพื่อนพ่อ
โอ้โหล้อกลางใหญ่เลย
พี่ตูนเพื่อนพ่อค่ะ
เขาล้อแล้วก็พี่เพิ่งวางสายเรื่องทองเนี่ยตอนนี้ราคาทองขึ้น
อ๋อเหรอ
นี่วันนั้นเนี่ย
เวลาทองขึ้นทุกคนขายปะ
ไม่วันนั้นพ่อไปซื้อตอนยัง 43,900แล้ววันนี้ 4,700 กำไรบาทละ700แล้ววันนั้นเสียดายทองทั้งหมดได้แค่50
เปิดไลฟ์อยู่เนอะเป็นไรอ่ะ
เป็นไรนี่ไม่เป็นไรเราไปซื้ออย่างนี้ไม่เป็นไร
ยายลีตกอำดับเขาบอก สวยน้อยก็เหนื่อยหน่อยนะ
นะ
สวยน้อยก็เหนื่อยหน่อยนะ
สวยน้อยก็เหนื่อยใช่คือสวยน้อยมันเรื่องหนึ่งแต่ทำเยอะเนี่ยมันเหนื่อยมาก
เนี่ยหาเรื่อง
ทำเยอะมันเหนื่อยมาก
พูดในไลฟ์หาเรื่องละ
ไม่ พ่อพูดถึงตัวพ่อ ผู้หญิงเนี่ยคนเราทำเนื้อทำตัวทำหน้าทำคางทำจมูกทำปาก
พูดเริ่มหาเรื่องละ
ยกเว้นทำคือตาดำแต่พ่อนี่ทำทั้งแม้กระทั่งตาดำของพ่อเนี่ย พูดเยอะตรงไหน
เรากลับลำเร็วอยู่รอด
พ่อพูดความจริง นี่เตรียมตัวจะไปติดต่อแล้วว่าจะไปดึงหน้า
อันนี้ถือว่ารอด
ค่ะ ดีไหม จะไปทำใต้ตาแล้วก็ดึง
เราก่อนจะไปดึงหน้าเราต้องตรวจสุขภาพก่อนนะ
โอ้ยตอนนี้แข็งแรงอยู่ในช่วงที่แข็งแรงที่สุดตอนนี้
สนับสนุนทุกอย่างใครทำอะไรสนับสนุนโอ๊ยแก้มแดงเป็นลิงเลย สนับสนุนค่ะ
หมดแล้วใช่ไหมจบแล้วใช่ไหม
พ่อไม่ตายไหมเขาบอก กับลำวายเอ็นดู
อ้าวเราพูดเรื่องจริง
เก้าอี้ดีๆก็มีไม่นั่งอ่ะ
นั่งอย่างนี้แหละเผื่อมันตกตึกมาจะได้โรงพยาบาลใกล้ๆจะได้ไปโรงพยาบาล
โอ้ไม่เป็นไรเดี๋ยวให้เจ้าของโรงพยาบาลรักษาตอนนี้เลย
ให้ รถ ambulance มาได้
ไอ้บูแลนมาหาเราบ่อยมาก ตัดคอแม่ลีเอ่ย ตัดคอแม่ลีเลยว่าในบ้านมีตัวอะไรไม่รู้มันขัดแล้วบ้านหนูชอบมีผึ้งเข้าบ้านด้วยพ่อเข้าอีกแล้ว
คือร่มเย็นไงมัน
แต่เมื่อคืนมีแมงก้นกระโดดเข้าบ้านด้วยนะ
ไม่มีคน มันไม่มีคนใครอยู่กันตลอด
ไม่ผึ้งมันชอบบินเข้าอ่ะ
มันจะหาที่ทำรัง
วิบ้านรวยดิ
แต่ว่าบ้านร่มเย็น
ร่มเย็นเกินถ้างั้นอะเป็ดเอาอะไร เป็ดเอาอะไร มืดแล้วมองไม่เห็นแล้วนะ หนูอะค่ะนิดหน่อยค่ะ
บ้านหลังนี้ไม่รู้ไฟอยู่ตรงไหน
คือแม่จะเอาของมาบ้านนี้ยังเอามาไม่ได้นะบ้านมันต้องรอให้มันบิวให้เสร็จก่อนตอนนี้ของมันไม่เข้าที่เข้าทางมันยังไม่ได้บิวอะ
โอ้โห นะ
เวลาทำอาหารในห้องครัวคือกลิ่นเต็มบ้านเพราะว่าตัวห้องนงห้องครัวก็ยังไม่มี
คือไอ้ที่กองมันทั้งหมดตอนเนี้ยมันเป็นของหนูทั้งนั้นไม่มีของเขาเลย
แล้วทำยังไงล่ะ
ก็
ก็หนูเป็นคนของเยอะอะทุกคนหนูขายของมือสองดีกว่าจบไป
พ่อพยายาม
ขายทิ้งไป
ไปจัดไอ้สิ่งที่มันในนั้นไม่เก็บใส่ถุงได้เพราะเขาเก็บให้หมด
ทุกคนเดี๋ยวรอนะเดี๋ยวหนูจะวันไหนนะเปิดไลฟ์มาแล้วก็ไลฟ์แล้วก็ขายอันนี้ทำรหัสขาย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 หน้าคอนโดอูที่ปุ่นเพิ่งมาเรื่อยๆจะเป็นลมเนี่ยเข้าบ้านทุกวันค่ะเมื่อคืนก็เข้า
อะไร
พึ่งแต่ว่าไม่ได้ฆ่าเขานะก็พาเขาออกไปเฉย
สวิงหนูมีก็เอา
สวิงเออสงสัยต้องหาซื้อที่จับผึ้งโดยเฉพาะละ
ที่ช้อนปลา
เนาะ ช้อนป้าเลยเหรอเดี๋ยวพาปีกมัน
ที่ช้อนปลามันจะแคบแต่ไอ้รูมันจะเล็ก
อ๋อ เออนึกออกเดี๋ยวซื้อ
อันเล็กๆอ่ะ
ฮัลโหลพี่เก่งดูอยู่หรือเปล่าคะ สงบเงียบสงบทำรัง
เก่งแอบฟังอย่างเดียวจะมาเก่ง
ขาย บทอะไรอ่ะ พ่อเรียกชื่อมันนี่
ไม่เรียกอ่ะไอ้เป็ด
เอ้า แม่เป็ดจ๋าเป็ด ขายสบู่หน้าก่อนคืนนี้ขายให้ ไปเจอในแฟคทอรี่ สัญญาทวงได้เลยคืนนี้ กันแดดหลอดเนาะกับสบู่หน้าเอาอะไรอีก กันแดด
กันแดดสบู่หน้า ล้างเสร็จก็ต้องทาครีมก็ต้อง
กันแดด stick ของหมดค่ะ
มัน
ทาตัว เมื่อไหร่เนี่ยพ่อเดี๋ยวพี่พีชลงมาพ่อถามเลยนะว่าตกลงเมื่อไหร่จะมีลูกกันแน่
เรื่อง
พ่อถามเลย
เอางั้นเลยเหรอ
พ่อถามเลย
คืออะไร
คือถามเขาเลยเมื่อไหร่จะมี
แล้วเมื่อไหร่จะมีอ่ะ
ถามเขาดิ ถามเขาเลย
ทำไมว่าต้องเป็นพ่อถามฮะ
หนูก็ไม่รู้เหมือนกัน คือไม่อยากมีแล้วตอนนี้
อ้าว
อยากเลี้ยงมีเธอเป็นลูกแล้วตอนนี้
โอ้โหมีเธอเดี๋ยวนี้ยืนน่องเป็นลูก
มันน่ารักอะ
<laughs> ในไรอ่ะ
คิดถึงมันอะ ทำไมนี่คิดถึงมีเธอจังเลย
ไม่มีใครคิดถึงว่าเดียวเลยเว้ย
ก็ถามอยู่โอ้โหหลานมีตั้งกี่คนต้องถามให้ครบอีก
นับหลานไหม
ฮะ
นับหลานมาว่าใครมาเบอร์อะไร
โอ้โหไม่ต้องนับหรอก วีแล้วถ้านับหลานแล้วถ้ามีเธอขึ้นมาเป็นลำดับต้นสำหรับหนูทำไง
ตอนนี้มันอยู่บ้านแม่ยาวหน่อยเพราะว่าบ้านขี้ฝุ่นเยอะ ตั้งแต่เขาทำบ้านในพ่อยังไม่เคยไป เพราะว่าอะไร
อ๋อ
พ่อจะมีเวลาช่วงเช้าถึงบ่าย
พ่อก็ต้องปล่อยโมเดลให้อยู่ในบ้านมั่ง
ไม่ช่วงเย็นนะพ่อไม่ได้ไปเพราะหนึ่ง ถ้าไม่บางทีอาจต้องไปรับเขา แล้วก็สองรถปกติตอนเย็น
หนูเหมือนพ่อมาก
เพราะเขา ตื่นเย็น
เมื่อวานออกจากบ้านรู้สึกแบบขัดชีวิตมากที่ต้องออกจากบ้าน เศร้าเกิน
แล้วตกลงทะเบียนบ้านหาเจอไหม
ไม่มีทะเบียนบ้าน
เขาไม่ได้ให้
ใช่ทำไงอ่ะ
ไปขอที่อำเภอ
อำเภอคือที่ไหน
เขตสะพานสูงเนี่ย
โอ้
ก็เดี๋ยวมาเที่ยวหน้าเดี๋ยวพ่อพาไป เอาโฉนดเอาใบซื้อขายบ้านไปแค่นั้นแหละ
แค่คิดก็เหนื่อยละ
แล้วส่วนบ้านข้างนอกไม่เป็นไรเดี๋ยวพ่อจัดการ แต่พ่อว่าพ่อจะไป
แล้วทำไมเขาไม่ได้ให้เรา
ไม่รู้ เขาบอกหาไม่เจอหรือไงตอนนั้นนะเราไปขอได้เรามีใบซื้อขาย แต่พ่อว่าพ่อจะย้ายตัวเองไปอยู่ปากช่อง ครับนะเข้าใจความหมายพ่อนะ
ไปทำอะไรทำเลย
พ่อมีเหตุผล
โอ้
แล้วตึกเนี่ยจะเอาใครมา เพื่อเวลาเซ็นทำอะไรสักอย่างเนี่ยมัน จะว่านอีกเข้าใจไหม เขาจะเรียกภาษีแล้วนี่ตอนนี้
สวัสดีอ่ะ
อ้าวดี
พี่พีจ๊ะ
พีท
ขยับรถนะ
ขยับรถทำไม
จอดตรงนี้มันลม
อ๋อ พี่พีท
พี่พีทว่ะ
พี่พีทก็เรียกตามนี่ไง
ขอเรียกพี่พีท
พีทมีคนก็ให้ถาม
ว่า
เมื่อไหร่จะมีลูก
มีคนถามแล้วก็มีคนถามว่า เมื่อไหร่จะกลับไปนอนนู่นพรุ่งนี้นะครับ
เอ้าเปลี่ยนเรื่อง
เมื่อไหร่จะมีลูก
เขาเปลี่ยนเรื่องว่ะ
คำตอบคนละคำตอบเลยนะ
เมื่อไหร่จะมีลูกคะ
ไม่มี
ทำไมพีทยังไม่ไปดูแล้วเหรอหรือไง
ผมไม่จริงๆอ่ะมันไปเมื่อไหร่ก็ได้ครับ
เราต้องเลิกสะดวกเนอะจริงๆแล้วอะ
จริงๆเนี่ยเอาเรื่องสะดวก เชื่อ
คือมันจะอะไรกันนะกันหนาพีทพี่พีทเนี่ย
เพราะว่า
ไม่ต้องถามบุ๋มว่าบุ๋มพร้อมหรือยัง
เฮ้อถ้าถามหนูหนูก็ไม่พร้อมหรอก
เห็นไหมคือ
เพราะอะไร
เพราะว่างานอ่ะ
ไข่ก็เก็บแล้วอะไรก็เก็บแล้วหมด
ใช่ใช่คือผมอ่ะ
พี่พีทถ้าพี่พีทไม่ไปหาวัดพระ
ไปผสม ไปผสมได้ก่อนแต่ทีเนี้ย
ไม่เปิดไลฟ์อยู่นะไม่แต่ว่าไม่งั้นอะพี่พีทพ่อให้ดูจากคนที่ชื่อที่เราดูให้มีเธออะที่ดูให้เราดูของเราเลย
ประเด็ นคือ ไม่แต่ผมอ่ะคิดว่า พอผสมจริงอ่ะคืองานตอนเนี้ย มันยาวถึงธันวานะ ทีนี้มันก็ต้องมาคุยกัน
เอาอย่างนี้ไหม วัน
พี่พีทท้องก็ทำงานได้เนอะเป็นไรอะเราแค่ไลฟ์อะ
พ่อบอกวันไหนให้เอาไหม
ปกติพี่พีทก็พูดอย่างเดียวหนูก็แค่นั่งอะ
เอาพฤศจิกา29วันเกิดเขา
ไม่มีความสุขเลย เหมือนชีวิตต้องทรมานเลย
เอ้า ชีวิตคือการทำงาน เพราะว่าหนูไม่ใช่เป็นคนนั่งอยู่เฉยๆเดี๋ยว
ไม่แล้วทำไมต้องไปเกี่ยวกับวันเกิดหนูอะ
มีลูกมาเราจะได้จำแม่นๆด้วยว่าสนที่วันที่เท่านี้
โอ้โห
อ้าว เอาพี่หัวเราะ เอาวันเกิดหนูสิเอาให้ตรงวันนั้นนะก็ได้เอา
ให้เป็นหน้าที่พี่พีแล้วกัน
ฮะ
คือหนูว่าทำหน้าที่ของหนูครบแล้วตอนนี้เป็นหน้าที่ของพี่พีนึกออกปะ
ครบแล้วเหลือแต่ว่า
ก็พี่พีไม่ไปดูเลิกอะ
คือ มันไม่ต้องใช้แล้วมันใช้สะดวกได้อยู่แต่ว่าประเด็นคือ มันต้องวางแผนว่า
เดี๋ยวมันจะเลย
ยังไงต่อ
งูเล็กอีกจะเลยอย่างงูใหญ่ไปแล้วจะเลยงูเล็กต่ออีก
เลย
ไม่เลยหนูไม่ว่านะ คือเห็นใจร่างกายกันหน่อยยิ่งแก่ไปหนูยิ่งไม่ไหวหนู่ไม่ไหวจริง
ใช มันยิ่งยาวมันยิ่งลำบากนะ
ๆทุกคนต้องเห็นใจร่างกายหนูก่อนถ้าเราจะมีลูกจริงๆอะ ต้องเห็นใจหนูก่อนแล้วหนูจริงๆหนูก็ต้องไปหาหมอป่ะ
ใช่
ใช่ป่ะ
ถูก
นี่ก็จะทำได้
เขาต้องไปหาหมอผมก็กิน คือมันต้องมีแบบกินพวกวิตามินกินพวกของที่บำรุง
มันจริงๆแล้วมันเริ่มได้แล้วนะ
ก็ ต้องไปเวิลด์ด้วยกัน
ก็วันนี้ไลฟ์เสร็จพรุ่งนี้เข้าไปอ่ะ
พูดเป็นเรื่องตลก
พี่ไปไหมครับพี่เข้าไปแต่เวิลด์
พรุ่งนี้หนูกลับไปทำบ้านพี่พีอยู่แล้ว
ใช่แต่แล้วถ้าไปด้วยกันก็ตื่นตอนเช้าแล้วก็
เอาไม่ต้องรีบตื่นตั้งแต่เช้าขนาดนั้นน่ะ
เอาไป
ไม่ได้ทำงานด้วยดิ
พี่ก็ไปทำงานเขาไปพร้อมกันเขา
พี่ก็ทำงานของพี่พีไปสิ นี่คืออะไรอ่ะ